แหล่งฟาร์มชิ้นส่วนจิตวิญญาณและผลึกน้ำตาลที่ดีที่สุด สำหรับสถานที่ที่ใช้ในการหาชิ้นส่วนจิตวิญญาณทั้งสี่แบบนะครับ และผลึกน้ำตาลทั้งสี่แบบเช่นกัน ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการ ปั้นดาวปลุกพลังกับทำแคนดี้วิเศษนะครับ เราจะมาดูกันว่าสถานที่ใดนะครับที่สามารถหาได้จำนวนมากที่สุด โดยเราจะไม่นับพวกที่ได้แบบย่อยๆนะครับ จากน้ำพุแห่งความมั่งคั่ง หรือบอลลูนเยลลี่หมี และด่าน master นะครับ ซึ่งปกติจะเก็บ ชิ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับ ทั้งสี่แบบกับพวกผลึกน้ำตาลนะ ที่จะสุ่มให้ในแต่ละด่านเนี่ยได้วันละเล็กวันละน้อยอยู่แล้ว พวกนี้ก็เป็นแหล่งฟาร์มแหล่งหนึ่งนะครับ ที่ควรจะต้องทำทุกวัน แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ แหล่งที่ฟาร์มทั้งชิ้นส่วนจิตวิญญาณ และผลึกน้ำตาลนะครับ ได้มากที่สุดในเกมนี้นะตอนนี้ เราจะมาดูสถานที่แรกกันก่อนนะครับ โดยสำหรับการหาชิ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับ ระดับ common แล้วก็ระดับ rare นะครับ ที่ง่ายที่สุดเลย จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเพื่อนๆมีชิ้นส่วนปลุกพลังนะครับ ของระดับ common เต็ม สองร้อย และระดับ rare นะครับ เต็ม สองร้อย ครบทุกตัวแล้ว สถานที่ที่ว่านั้นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับ โดยเมื่อเต็ม สองร้อย แล้วนะครับ ทุกตัวเวลาเพื่อนๆสุ่มออกมาแบบนี้ เราได้ชิ้นส่วนหรือเป็นตัวนะครับของ common ซ้ำ เพื่อนๆก็จะได้ต่อเศษนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งก็คือจะได้ตัวชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ common หนึ่งชิ้นทันที ถ้าได้เป็นตัวก็ได้ถึง ยี่สิบ อันนะครับ และถ้าได้ตัว rare นะครับ ก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะได้ชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ rare นะครับ ตามจำนวนเศษ หรือถ้าเกิดเป็นตัวก็ได้ ยี่สิบ อัน นี่คือแหล่งที่หา ตัวชิ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับ ระดับ common กับ rare ได้เร็วที่สุดแล้ว ซึ่งสองอันนี้นะครับ หลักๆเราใช้อะไรบ้าง ก็คือใช้ในการอัพดาวปลุกพลังนะครับ ของขั้นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งดาว ของระดับ Epic นะครับ ทุกตัว อ่า นั่นคือ common นะ แล้วก็ถ้าเกิดระดับ rare ก็คือใช้อัพดาวที่สองนะครับ ของ Epic ทุกตัวเช่นกัน รวมถึงอัพระดับดาวที่หนึ่งนะครับ ของตัว Ancient และ Legendary นอกจากนั้นก็ยังใช้ในการเป็นวัตถุดิบหลักในการอัปเกรดนะครับ ของตัว Candy วิเศษนะ ในช่วงเลเวลสองถึงเลเวล อ่านะเลเวลสองถึงเลเวลสิบนะครับ ในช่วงต้นนั่นเอง ดังนั้นก็คือหาได้เยอะที่สุดตรงนี้นะครับ ต่อไปชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ Epic นะครับ ก็คือโดยปกติแล้วมันก็จะเช่นเดียวกับ common กับ rare นะ ก็คือตัวไหนระดับ epic ตัวไหนที่ดาวปลุกพลังเต็ม ห้า แล้วนะครับ เวลาสุ่มก็จะได้ชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ epic นะครับ ตามจำนวนเศษและจำนวนตัวเช่นกัน แต่แน่นอนว่าณปัจจุบันนะครับ ตัว epic ของเพื่อนๆน่ะหายากนะครับที่จะทำห้าดาวปลุกพลังได้ ดังนั้นตัวที่ ห้า ดาวปลุกพลังได้เต็มก่อนเพื่อน เพื่อที่จะไปสุ่มได้ ชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ epic ได้เร็วที่สุดก็ต้องเป็นตัวชูครีมตัวนี้
เวทจันเซียว เป็นเวทที่อันตรายมาก
โดยจะหาสุ่มได้จากสุ่มกิลนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ผมคิดว่า ตัวคบเพลิงนะค่อนข้างค่อนข้างจะหาง่ายแล้วจากการตีมังกรกิลนะครับ และยิ่งอยู่กิลระดับสูงๆเลยนะ ก็จะมีคบเพลิงปริมาณมหาศาลมาก ซึ่งเนี่ยผมก็มาสุ่มเล่นจนได้ชูครีมห้าดาวตันไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คือการการสุ่มต่อไปก็จะได้เศษชิ้นส่วน epic นะครับ อ่าได้ไปแล้วนะครับ สำหรับชูครีมถือว่าหาชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับ epic ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าสุ่มซ้ำๆ ก็ไปเรื่อยๆก็จะได้ตัวนี้ ซึ่งใช้ในการทำอะไรบ้างนะครับระดับ epic ก็จะใช้ในการอัปเกรดตัวดาวปลุกพลังที่ดาวที่สามและดาวที่สี่นะครับ แล้วก็ใช้ในการอัปเกรดตัวที่เป็น candy พิเศษนะครับในช่วงประมาณเลเวลสิบเอ็ดถึงเลเวลยี่สิบนะครับช่วงนั้นอ๋อรวมถึงจะเป็นตอนสร้าง candy วิเศษครั้งแรกนะที่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตัวชิ้นส่วน จิตวิญญาณระดับ epic ค่อนข้างเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถมาเก็บได้ที่นี่นะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีตัวระดับ epic ที่เป็นห้าดาวปลุกพลังแบบตันนะครับ หรือที่เรียกว่าสิบดาวนั่นแหละ และในส่วนของชิ้นส่วนจิตวิญญาณระดับสุดท้ายนะครับ คือ Legendary ตัวนี้ต้องบอกว่า หาโอกาสใช้ค่อนข้างยากมากทีเดียวนะเท่าที่ทราบมาก็คือจะเป็นดาวที่ดาวที่ห้าของดาวปลุกพลังนะ ก็คือระดับขั้น max สุดแล้วนะครับ ของ epic ทุกตัว แล้วก็คิดว่าใช้ในการอัพ Ancient กับ Legendary ระดับสูงๆด้วยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดจะหาจากการสุ่มถือว่ายากที่สุดแล้ว เพราะว่าต้องมีระดับ Ancient หรือ Legendary ห้าดาวปลุกพลังตันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ยากเลยเล่นเล่นเป็นปียังไม่รู้จะได้ถึงไหมนะ เพราะฉะนั้นก็คือตัวนี้เนื่องจากหาโอกาสใช้ค่อนข้างยากแล้ว โดยปกติแล้วนะครับในการเคลียร์ ด่าน master นะ ในช่วง episode ที่หนึ่งถึง episode ที่สี่ปกติจะได้เป็นของแถมในการเคลียร์พันพันด่านแล้วก็การเคลียร์ครั้งแรกค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว อย่างตอนเนี้ยผมเคลียร์มาจนจบเนี่ยก็คือมีประมาณสี่ร้อยกว่าอันนะครับ ซึ่งก็คือแทบจะยังไม่ได้ใช้เลยให้ตัวนี้ก็คือ อ่ายังไม่จำเป็นต้องรีบหานะครับ ก็เก็บไว้ประมาณนี้แล้วก็ค่อยเอาไว้อัพอัพตัวที่จำเป็นจริงๆ ต่อมาจะเป็นตัวที่เป็นผลึกน้ำตาลบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบพื้นฐานในการสร้างสิ่งต่างๆในบ้านนกฮูกนะครับ พวกวัตถุดิบวัตถุดิบเฉพาะนะในการอัพ candy วิเศษ ซึ่งตัวนี้หาได้ที่เยอะที่สุดนะครับจากแหล่งแหล่งเดียวเลยก็คือหอคอยเค้ก โดยยิ่งเคลียร์ชั้นสูงๆมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งได้เยอะ แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งไปเคลียร์ในช่วงที่เวลาเป็น hot time นะครับ บางทีก็คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ได้เยอะขึ้นไปอีก ตัวนี้ไม่ค่อยจะขาดแคลนนะครับ แต่ว่าสามารถหาที่หอคอยเค้กได้ทุกวันเลยเช่นกัน และสุดท้ายนะครับจะเป็นผลึกน้ำตาลนะครับ ที่แยกตามสีนะครับ ตามสายทั้งหมด สาม สี โดยหาได้ที่ประกาศจับนะครับ ที่เลเวล สิบสอง น่าจะได้เยอะที่สุดคือ หก อันนะครับ ต่อครั้ง วันหนึ่งก็คือถ้ามี Kingdom Pass ก็คือเคลียร์ได้ ห้า ครั้งนะครับ และมันจะสลับสีกันไปเรื่อยๆนะครับ ทุก สาม วันก็คือ อ่า สลับ สาม สีก็คือสีส้ม สีม่วง สีฟ้านะครับ แล้วก็วนมาอีกรอบนึง โดยในวันอาทิตย์นะครับจะหาสามารถหาได้ทั้ง สาม สีเลย ก็สามารถหาที่นี่ได้เยอะสุดนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า มันจะมีช่วงเวลา hot time เช่นกันนะครับ ก็ถ้าเกิดมาเคลียร์ในช่วงนั้นก็สามารถหาได้หาได้เยอะๆ ตัวนี้เป็น วัตถุดิบสำคัญนะครับในการอัพ candy วิเศษระดับสูงๆนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับแหล่งฟาร์ม วัตถุดิบพื้นฐานในการทำดาวปลุกพลังและ candy วิเศษนะครับ